ครับก็หลังจากที่ประกาศวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่นะครับก็คือ ที่ท่านรัฐมนตรีประกาศมาไม่มีผลกระทบต่อเรานะครับซึ่งเราได้ดำเนินการตามขั้นตอนที่ท่านประกาศเอาไว้มาตั้งแต่แรกแต่ก็สนับสนุนฮะเป็นการดีที่สมุนไพรควบคุมเหล่านี้เนี่ยจะช่วยทำให้กลุ่มเกษตรกรของเราที่ปลูกกัญชาทางการแพทย์เนี่ย ได้รับการคุ้มครองสิทธิ์ โดยชอบธรรมแล้วก็จะได้รับการ ยืนยันได้ว่าแหล่งที่มาที่ถูกต้องยังไงเป็นแบบไหนแล้วก็ไม่ต้องไปต่อสู้กับเรื่องของกัญชาใต้ดินที่นำเข้ามาโดยผิดกฎหมายครับถือว่า เป็นสิ่งที่ดีครับตอนนี้เราได้ทำการศึกษาร่วมกับกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกว่าเราจะใช้วิธีการบำบัดผู้ติดยาเสพติดพวกยาบ้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยเอามาใช้กัญชาเป็นการรักษาโรคเป็นการบำบัดโดยเราเองเนี่ยเรามีคลินิกอยู่ตอนนี้กำลังทำการศึกษาแล้วร่วมกับทางกรมแพทย์นะครับว่าเราจะดำเนินการอย่างไรแต่ที่แน่ๆเนี่ยการบำบัดผู้ป่วยยาเสพติดทุกประเภทเนี่ยโดยใช้กัญชาเนี่ยผลการยืนยันกลับมาว่าถูกต้องและดีแล้วเราก็จะเริ่มทำให้สังคมเห็นในประเด็นของสังคมว่ากัญชามันเป็นสองด้านนะครับมีทั้งดีและไม่ดีแต่โครงการนี้จะเริ่มเร็วๆนี้เลยครับ จริงๆแล้วเราพร้อมมาตั้งแต่แรกนะครับวันนี้เรามีคลินิกกัญชาทางการแพทย์เราได้รับอนุญาตให้สามารถใช้กัญชาได้เราสามารถให้การบำบัดผ่านความร้อนลงสู่ปอดเร็วที่สุดนะฮะในวิธีการเราจะนำผู้ป่วยเรากำลังคุยกับทางกระทรวงยุติธรรมนะฮะว่าเราจะสามารถนำกลุ่มเหล่านี้เข้ามารักษากับเราที่คลินิกอย่างไรได้บ้างที่เรากำลังทำอยู่กำลังสร้างอาคารนะครับ
ที่ไหนฮะ
ที่เมืองกาญเนี่ยนะฮะที่ริเวอร์แควร์ซาคลินิกของเรานี่แหละครับเรากำลังทำอาคารขึ้นมาแล้วเราเอาแพทย์ ไปร่วมกันศึกษาวิจัยว่าจะนำผู้ป่วยที่รักษาเกี่ยวกับยาเสพติดเกี่ยวกับติดยาบ้าโดยใช้กัญชาเนี่ยเป็นตัวรักษาแทนคนไปดูงานที่วังกระแจะก็จะได้ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยกัญชาสามารถปลูกได้หรือไม่อย่างไรในข้อกฎหมายนะครับว่าจะสามารถปลูกหรือจะปลูกแล้วเนี่ยจะให้ได้ดีอย่างไรแต่ที่สำคัญก็คือว่าในงานที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยเป็นงานกัญชาทางการแพทย์ท่านจะเห็นว่า แพทย์ที่สั่งยาหรือกัญชาเนี่ยสามารถรักษาโรคอะไรได้บ้างได้จริงนะครับดังนั้นไอ้กัญชาที่คุยกันในเรื่องของกลุ่มกัญชา ไม่ใช่ว่าเป็นกลุ่มเฉพาะการสันทนาการอย่างเดียวนะฮะหลักๆแล้วก็คือเรื่องของ การใช้กัญชาทางการแพทย์เป็นส่วนมากนะครับคือเราได้มีการควบคุมนะฮะโดยเรามีเจ้าหน้าที่ของเราควบคุมอยู่แล้วเราคัดกรองกลุ่มเป็น2กลุ่มกลุ่มนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดกลุ่มนักท่องเที่ยวจากจังหวัดกาญจนบุรีกลุ่มนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศซึ่งเราก็ร่วมกับทาง ตำรวจนะฮะท่องเที่ยวด้วยเพื่อที่จะคัดกรองแล้วก็ ดูแลไม่ให้ทำผิดไปกว่ากฎหมายทางพรบในเรื่องของงานดังนั้นสิ่งที่ตระหนักที่สุดเลยก็คือเรื่องเด็กที่อายุต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์สตรีมีครรภ์รวมถึงสตรีให้นมบุตรรวมถึงนักศึกษานะรวมถึงอื่นๆนะฮะตามที่กฎหมาย ที่ออกมาใหม่นะฮะตามที่ท่านรัฐมนตรีออกมาใหม่เราก็จะปฏิบัติตามเงื่อนไขอย่างเคร่งครัดครับเราคาดว่าจะมีผู้ร่วมงานประมาณ 10,000 คนนะฮะใน3วันนี้นะครับเพื่อรวมทุกๆกลุ่มนะครับ เราประเมินนะครับว่าเมื่อกัญชาของเราเต็มศักยภาพใน1ปีของเราเนี่ยเราจะสามารถผลิตกัญชาได้ประมาณ300 ตันต่อปีถ้ามูลค่าของการส่งออก มูลค่าเป็นหมื่นล้านนะครับถ้าพูดถึงในการกระตุ้นเศรษฐกิจกับกัญชาทางการแพทย์ผมว่าก็ นับว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่ดีจะทำให้พวกเราจะอยู่กันได้นโยบายของชาติผมว่าก็น่าจะทำได้ ครับ ไฮไลท์ภายในงานสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือนวัตกรรมกัญชาทางการแพทย์ยารักษาโรคของ กัญชาทางการแพทย์รวมถึงการปรุงยารักษาโรคต่างๆที่ใช้สำหรับทางการแพทย์ กับกัญชาทางการแพทย์เราก็จะได้เห็นว่ากัญชา มีความสามารถอย่างไรในแต่ละสายพันธุ์มีความสำคัญอย่างไรภายในงานจะมีการจำหน่ายยารักษาโรคนะครับที่ทำจากกัญชาไม่ว่าจะเป็นยาทุกชนิดที่เป็นตำรับที่ได้รับอนุญาตแล้วจากกระทรวงสาธารณสุขหรือการปรุงยาโดยแพทย์รวมถึงนวัตกรรมในการปลูกไฟปลูกนะครับรวมถึงปุ๋ยและอื่นๆนะในเรื่องของการทริมช่อดอก ซึ่งเป็นเครื่องมือจากต่างประเทศ ที่จะเข้ามาส่งเสริมให้กับกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกกัญชาของไทยเรามีนวัตกรรมที่ดีขึ้น ในงานเราก็จะมีเสื้อนะฮะที่ทำจากกัญชาในกลุ่มมีอาหารเป็นฟู้ดทรัคแล้วก็ในกลุ่มของอาหารและเครื่องดื่มทั่วๆไปเพื่อจะรองรับคนที่มาพบปะสังสรรค์กันในงาน festival นะครับสำหรับวงดนตรีในวันที่ 17 จะเป็นชีโบนนะครับเป็นวงที่ได้รับความนิยมในสายของพวกเราอยู่แล้วส่วนวันที่ 18 จะเป็นคาราบาวก็มีพี่แอดมาเต็มวงนะครับส่วนวันที่ 19 จะเป็นอิวสลิกนะครับซึ่งเป็น นักร้องที่เป็นมาตรฐานดนตรีมาตรฐานอยู่แล้วดังนั้นส่วนวันที่ 20 จะเป็นไฮไลท์ที่สำคัญก็คือว่าเราจะประกวด Beast Cannabis จะเป็นคนที่สมัครเข้ามาเพื่อสำหรับการ ประกวดเป็น Miss Cannabis ครั้งแรก ส่วนครั้งที่ 2 ก็จะกลายเป็นการเอานักท่องเที่ยวที่มาในงานแล้วมีความโดดเด่น เราก็จะให้เจ้าหน้าที่ของเราไป ก็จะเลือกเป็น Miss Cannabis สำหรับงาน festival กับ Miss Cannabis ที่ประกวด นะครับก็ฝากติดตามในเว็บเพจนะครับใน Facebook ของเพจของ World Weed West นะฮะแล้วก็ ช่วยดูว่า อะไรที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ให้ได้ เพราะมันประโยชน์ในด้านหนึ่งนะฮะของพี่น้องชาวไทยเหมือนกัน ดังนั้นกัญชาทางการแพทย์นับว่ามีประโยชน์นะครับ วันเวลานะครับในงาน World Weed West ที่วังกระแจะไซโยกกาญจนบุรี เราเริ่มวันที่ 17 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 20 พฤศจิกายน 2565 ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุก พี่ๆน้องๆนะฮะสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนทั่วไป ร่วมงานกันได้ตลอดนะครับ